ก็เป็นโครงการที่เราได้ยินกันมานานแล้ว แต่ก็ไม่เคยแก้ปัญหาได้เพราะว่า ผมว่าเริ่มต้นปัญหาที่เกิดที่แก้ไม่ได้ผมว่าจากครอบครัวเป็นหลัก ไอ้พวกเราเนี่ยคือปลายเหตุครูนี่มันอันดับสองละ วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงก็ตอนนี้คนไทยเสียชีวิตประมาณ ห้าสิบคน
รถล้มคันที่อยู่ในวงกลมเนี่ยค่ะ ล้มโพละลงไป โชคดีจริงๆว่าเขาสวมหมวกกันน็อกนะคะหมวกกันน็อกเนี่ยแตกกระจายเลยส่วนตัวผู้ได้รับบาดเจ็บถลายไป เขาได้รับบาดเจ็บแต่ว่าปลอดภัยดีแล้ว